คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
โอเคขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะมาอยู่กับต่อยนะผมในช่องต๋อยหมดตูดนะกับบาคาร่าสายฟ้าจากค่าย Evolution Gaming นะครับผมเราเข้ามากับทุน หนึ่งพัน ห้าร้อย นะโอเคลงไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ตอนนี้ มาจังหวะไม้แรกนะวันนี้เรายังมาดักคูณเหมือนเดิมอ่ะแต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนที่จะไปดักคูณนะโอเคเราต้องลงเสมอนะแต่ตอนนี้ยังยังไม่ได้ลงว่ะเพื่อน นี่ไงเกือบละ เกือบละ เกือบดักเสมอได้ละ แต่อย่าพึ่งนะ ห้าสิบบาทพอ จัดไปดิวะเพื่อน ห้าสิบบาทพอนะ โอเคถ้าพร้อมก็ลุยเลยฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมโอเคมา สามสี่ใบหรือเปล่า แต่ผมก็ชอบอ่ะชอบดักคูณนะ จานมา ได้เปล่าสอง สี่สองครับผมสี่สองคูเอชมา เอาแจ็คเข้าเรียบร้อยผมห้าร้อยบาทกลับเข้ากระเป๋าเรามา โอเคจัดไป โอ้โหถ้ามาเล่นตั้งแต่แรกนี่คุ้มเลยนะ โอ้โห คู่ออกไปแปด แปดรอบคู่แดงแปดรอบคู่น้ำเงินสามรอบน้ำเสมอห้ารอบโอ้โห เยอะนะถือว่าเยอะนะเอาจริง ถือว่าเยอะมาก ป่ะ ตะลุยครับผมจังหวะนี้ อ้าวจัดมาหรือเปล่า จัดมาผมสี่แต้มสี่สี่ครับผมหูยคู่มาละเรียบร้อยว่ะกลับเข้ามากระเป๋าห้าร้อยบาท โอเค กลับเข้ามากระเป๋าห้าร้อยบาท จัดไปอีกทีหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ ไม่เลยละ เข้าไปเลยสามร้อยบาท สามร้อยบาทแล้วกันเออเราถูๆไปสามร้อยบาท เราไม่ดักเสมอละอย่าพึ่งเพราะมันพึ่งออกไปไง กว่ามันจะออกก็ยังนานอยู่นะ หนึ่งรอบสองรอบสามสี่ ห้านะผมห้ารอบ โอเค จัดมาผม H H แมมว่ะโอ้โหคูณสองนะ ใจเย็นโอ้โหเรียบร้อยใจเย็นนะผม ปิดตำนานไปเลยว่ะ เกือบละเกือบละ ป่ะสามร้อยเหมือนเดิมนะครับผมสปาร์ตันโอ้โห จัดไปสามร้อยนะ ถ้าคูณมานี่ก็ติดยาวๆนะครับผม แต่ต้องใช้เวลาเล่นนะหน่อยนะ โอ้ยแต่ข้างหน้านี่ลากคูณยาวเลยวะ เกือบแล้ว จัดมาหุ่ม ห้าใบนะอาจจะมีประเด็น ห้าใบน่าจะมีประเด็น จัดมาผมเก้าว่ะเก้าคูณห้า เรียบร้อยว่ะโอ้โห หกมาทำไม เคเข้ามาอีกครับผมเรียบร้อย เอ้ คูณห้าไม่ได้ไปเลย โอ้โห สามร้อยในคูณห้านะครับผม ได้มาพันห้านะ แต่ไม่ได้ว่ะสามร้อยรอบสามร้อยไป เดี๋ยวค่อยๆผ่อนลงนะผม โอเคน้ำเงินมา ยังไงก็ต้องซิ่งไปให้ได้ จัดมาผม โอ้โหคูณอยู่สี่ใบเพื่อนเอ้ยทำอะไรได้วะ คูณอยู่สี่ใบผมฝรั่งมาโอ้โหแปดสองผมบอดนะ เฮ้ยสองแต้มเหรอ เรียบร้อยหกแต้มโอ้โหเจ็ดแต้มว่ะ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โห ปลาลงสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะโอ้โหสามร้อยบาท มาไม่ทันไรก็แตกซะละ <laughs> ใจเย็นนะผม โอ้โห เดี๋ยวต้องผ่อนนะผ่อนผ่อนเครื่องก่อน เครื่องในซิ่งไป จัดมาได้หรือเปล่า โอ้โหฟ้าผ่ามาผม จัดมาจังหวะนี้สี่ใบนะ สี่ใบ ได้หรือเปล่าแหม่มมาสวย เก้าเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยผมหกร้อยบาท จัดไปหนึ่งก้อน เออ เดี๋ยวไปบอกในกลุ่มว่าไม่ไหวสายฟ้า พูดอะไรของมันวะ เดี๋ยวไปบอกในกลุ่มว่าอย่า มาละไม่ไหวสายฟ้าอย่ามานะไม่ไหวสายฟ้า อ๋อเข้าใจละ <laughs> จะไปบอกคนอื่นทำไมล่ะเพื่อนเออ มึงไม่ไหวก็ยอมแพ้ไปนะเออไม่ไหวก็ยอมแพ้ไปไปบอกคนอื่นทำไมห้าสี่เก้าแล้วผมเรียบร้อย น้ำเงินไปต่อดิ โอเคเก็บมารอมๆนะครับผม ช็อตนี้เออยังไงแดงแล้วกัน แดงแล้วกันสามร้อยบาทนะ โอเคเล่นนิ่มๆนะครับผม เสมอหน้าใกล้มาละโอเคดักไปก่อนแล้วกันยี่สิบห้า ห้าสิบบาทแล้วกัน โอเค สี่สองศูนย์นะครับผมโอ้โห happy แล้วอย่างเงี้ย happy แล้ว จัดมาโอ้โหยี่ห้าใบว่ะเพื่อน ห้าใบนะ จัดมาโอ้โหสี่สามเจ็ด สามแต้มว่ะเฮ้ย แจ็คมาเรียบร้อยผมโหน้ำเงินไปต่อว่ะเราแม่งไม่ได้ดิ้นเลย เรียบร้อยว่ะ มาลงมาอีกไม้หนึ่งก่อน ถ้าน้ำเงินจะไปต่อนะ เออ ไปต่อเลยสามร้อยบาทนะโอเค เอาสามสิบดักเสมอไว้ห้าสิบดักเสมอไว้ เดี๋ยวถ้าเข้ามาก็รู้เรื่องนะผมรู้เรื่องนะ โอเค จัดมาก่อนฟ้าผ่ามาจากวันนี้โอ้โห นอนเนาะว่ะ ทำไมต้องนอนเนาะอย่างนี้ แม่มาละแม่มาละแม่มเคว่ะแม่มเคสิบสามโอ้โห เรียบร้อยเจ็ดแต้ม เรียบร้อยเพื่อนโอ้โหได้มาหกร้อยบาทนะผม โอเค กลับมาอยู่กลับมาอยู่ เดี๋ยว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 รอบนี้อะไรวะ รอบนี้ผมขอลง เสมอไป ร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วกัน โอเค เล่นนิ่มๆนะผม น่าจะเสมอตัดแล้วลงนะ น่าจะนะ โอ้โห เพื่อน มาจังหวะนี้สี่ใบห้าใบนะครับผมเฮ้ยสี่ใบดิ สี่ใบนะผม มาหรือเปล่า ไม้มา ไม้มา มาหรือเปล่าเจ็ดมาสวยโอ้โหเจ็ดหกนะผม เจ็ดเอ็ดนะผมแปดโอ้โห เรียบร้อยว่ะโดนเป็นร้อยห้าสิบบาทโอเค ไม่เป็นไรนะ ชิวๆไป โอเคที่เจ๊เจ๊แกกำลังเปลี่ยนโต๊ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกลับมาต่อกันสักครู่หนึ่ง มามาต่อเลยในช็อตจังหวะนี้ครับผมเพิ่งเปิดโต๊ะมาด้วยนะเราลงไปก่อนเลยน้ำเงินสองร้อยห้าสิบบาทโอเคจัดไป มา โอ้โห เปิดมาห้าใบครับผมเดือดเลยเดือดเลยมา จัดไป สี่มาก่อนแล้วผมสี่แปดนะโอ้โหเก้าสองเรียบร้อยบอร์ดนะหนึ่งแต้มนะผมจะสู้อะไรได้ มาสิบโอ้โห คูณสามไปด้วยนะแดงคูณสามว่า โอ้โหเกือบละ โต๊ะใหม่มันเป็นอย่างนี้นะ โอ้โหเพื่อนอันไหนเข้าเราตามนะ ลงไปก่อนสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม โอเคที่แดงก่อนแล้วกัน แย่ว่ะแย่ทุกคลิปเลยนะผม เออกำลังตามหาเทคนิคตัวใหม่นะโอเคเพื่อนคนไหนที่มีเทคนิคอะไรมาแบ่งปันกันได้ก็มาแบ่งปันนะบาคาร่าสายฟ้าจากค่าย Evolution Gaming นะครับผม โอเค จัดมาห้าสี่เก้าหรอโอ้โหป๊อกแปดก็สู้ไม่ได้นะผม โอ้โห มาไม้สุดท้ายนะของวันนี้โอเคสำหรับนี้ไปเท่านี้แหละโอ้โห มาจัดมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก่อน เออ ยอดเดิมพันขั้นต่ำ <laughs> มาต้องมาให้ได้นะ ถ้ามาได้ก็ไต่ตั้งแต่ร้อยคือห้าสิบขึ้นไปแบบสองร้อยกลายเป็นคอนเทนต์ใหม่เลย <laughs> มา ช็อตนี้จะได้หรือเปล่า จัดมาผมขอสิบโอ้โหสิบเอ็ด สิบกับเอ็ดเอ็ดกับแปดเรียบร้อยกลับมาผมสองร้อยเก้าสิบสองบาทโอเค ได้อยู่ มาสองร้อยห้าสิบบาทโอเค จัดไปแล้วผมน้ำเงินแล้วกัน ลงสีน้ำเงินน่าจะดีกว่านะครับผม โอเคมามามา จัดเปรี้ยงขอเป็นเปรี้ยงนะผมสองหนึ่งศูนย์โอเคจัดมา โต๊ะใหม่แล้วผมเราได้ได้เปรียบแหละไหลจากน้อยขึ้นไปมากเลย โอ้โห เว็บกินครับอย่าลงโหมันมีช่วงเวลาที่เว็บกินด้วยเหรอ น่าจะใช่นะเอาคู่ครับผมเรียบร้อยชัดเจนว่ะ โอเค ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับนี้ไปเท่านี้เลยเพื่อนๆโอ้โหอย่าไปดูเลย <laughs> แตกพ่ายว่ะไว้กลับมาเจอใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับนี้ไปเท่านี้เลยเพื่อน บ๊ายบาย
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ